วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง คปท ศปปส และกองทัพธรรม มาร่วมกันแสดงพลัง ณ อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา โดยมีพี่น้องมวลชนมารวมพลังกันนับพันคน โดยประเด็นในการชุมนุมครั้งนี้ คือ แพทยสภาถึงเวลารักษาขบวนการยุติธรรม ตรวจสอบกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ช่วยกันหยุดระบอบทักษิณชินวัตร หยุด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และหยุดกาสิโน นักปราศัยหลายท่านได้สลับกันขึ้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องบ้านเมือง พี่น้องมวลชนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ในช่วงเวลาสำคัญมีตัวแทนแต่ละท่านได้ขึ้นเวที แถลงถึงจุดยืนเพื่อให้พี่น้องมวลชนโดยรอบได้รับทราบทั่วกัน ตั้ม พิชิตชัยมงคล ตัวแทนคปท.ได้พูดถึงแนวทางการเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในตลอดทั้งเดือนมกราคม หากมีกรณีสำคัญทางการเมืองเกิดขึ้น ก็พร้อมที่จะออกยื่นหนังสือเพื่อทวงถามความจริง ยังไม่มีการลงถนน เว้นแต่ ถ้าไม่ได้รับข้อมูลจากการยื่นหนังสือใดๆ ก็พร้อมที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้น และอาจจะลงถนนอีกครั้ง พี่น้องมวลชนต่างยอมรับกับจุดยืนที่ตัวแทนกล่าวมา พร้อมบุกพร้อมถอยทุกเมื่อ การที่พี่น้องมวลชนออกมาเป็นจำนวนมากในครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงพลังความดีของคนรักชาติ และที่ได้เสียสละออกมารวมมวลกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พลังความดีนี้ก็จะสร้างสิ่งดีๆในบ้านเมืองต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ